โดนครับโดนครับโดน โดนแล้วครับ กำลังจะหล่นนะครับ หล่นแล้ว อ่านหล่นแล้วครับนั่น อ้าว หนึ่งแต้มครับมันหมานครับวันนี้ นี่นะครับ เห็นนิดเดียวครับ หายแป๊บเลย อืม ครับก่อนอื่นก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาเลาะ เลาะหายิงหนูครับ เลาะหายิงหนู หนูนี่จะกินเงาะนะครับทุกคนต้นเงาะต้นเดิมครับต้นที่ว่าริมริมป่าฝั่งนู้นนะ เพราะว่า คราวที่แล้วก็มายิงอยู่ครับ เคยเคยมายิงอยู่เนาะ รอบนี้จะมาอีกครับวันนี้มากันสองคนครับ เราจะใช้ หน้าไม้เหมือนเดิมครับ หน้าไม้ตัวนี้ ยิงหนูนะ อ่าเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะได้ไหม รอลุ้นกันไปนะ ว่าจะได้สักตัวไหม นี่นะครับ เราหายิง ทุกอย่างครับ เห็นปลายิงปลาเห็นหนูยิงหนูนะ <laughs> เอาทุกอย่างครับ อ่าเดี๋ยวไปครับไปลุ้นกันนะ เราลุ้นกันไปครับ นี่นะครับ ยังกินอยู่เหมือนเดิมครับนี่เปลือกเงาะทั้งนั้นครับเนี่ย นี่นะครับ หอยหนูนี่กินเยอะอยู่ครับเหมือนเดิมครับกินเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ ต้องทำ ต้องทำลูกมันนะ เพราะว่า วันก่อน มาได้มาสามลูกยิงไม่โดนก็เลย <laughs> วันนี้ทำเยอะหน่อยครับ นี่นะครับ ตอนแรกว่าจะนั่งกินข้าวตรง ต้นเงาะแต่คราวนี้มันเปียกเกินครับฝนตก ก็เลยมานั่งกินใต้กระท่อมเนาะ นี่เป็นกระท่อมเถียงนา
ไม่ใช่ของแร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 ง นี่แบบสี่สิบห้าสิบนี่ก่อนนะ มันชุ่มตองเขาลงไปแล้ว สี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ย เจอแล้วครับหนึ่งตัวครับ เจอแล้วครับหนึ่งตัวครับ แต่ไม่ทันได้ยิงครับ
นัดแรกครับไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่นะครับ โดนครับโดนครับโดน โดนแล้วครับ กำลังจะหล่นนะครับ หล่นแล้ว อ่านหล่นแล้วครับนั่น อ้าว หนึ่งแต้มครับมันหมานครับวันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นหนูท้องขาวนะครับตัวนี้ แต้มมันหมานครับ นี่นะครับหนึ่งแต้มมันหมานครับ หนึ่งแต้มแล้วนะครับ มันกินเงาะข้างบนนี่นะครับทุกคน มาเลาะดูแล้วมันเริ่มเข้ามาแล้วครับเพราะว่ามันจะ มุดอยู่ตามใต้ใบนี่เราต้องสังเกตให้ดีนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเงาะหล่นนี่ แสดงว่าเป็นหนูแน่นอนครับ อ้าวมันหมานครับวันนี้หนึ่งแต้ม เห็นแต่แสงตาครับลองเสี่ยงดูนะว่ามันใช่ตาหนูไหม เห็นนิดเดียวครับ หายแป๊บเลย ไม่เจอ หายแวบเลยครับ ลูกดอกก็หายครับ ไม่มีอะไร
เจกบครับตอนนี้ ยะเผาขนครับ
เอาเยี่ยมครับ นี่ครับ ได้กบหนึ่งตัวครับ อืมมันหมานครับ นอนตอนกลางคืนนะครับ อืม ต้องขออภัยด้วยนะครับกล้องมันสั่นไปหน่อย ครับ ไปครับไม่รบกวนเขานะปล่อยให้นอนไปอย่างนี้ครับ ติด นิดเดียวไม่งั้นไม่ได้กินเลยนะทุกคน ได้หนูหนึ่งตัวได้กบหนึ่งตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มกว่าแล้วเนาะ วันนี้หนูมันคงไม่ออกครับเพราะว่าฝนมัน ตก ฟ้าก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอยู่ตลอดนะครับ ได้กบหนึ่งได้หนูหนึ่ง ตกอีกแล้วครับฝนตกอีกแล้วครับ โอ้ย ตกได้ตกดีครับ ตกทุกคืน ตรงนี้มาอยู่ในกระท่อมเนี่ยเนาะ แต่ไฟไว้ก่อนครับมันหนาว ตอนนี้ฝนก็ตกเยอะครับ คืนนี้ก็คงจะได้แค่นี้แล้วครับเพราะว่า ฝนก็ตก ฝนก็ตกเยอะครับตกตลอดเลยเพราะว่ามันออกไปเลาะ ส่องไม่ได้เลยเนาะ แต่กบหนึ่งตัวกับได้หนูหนึ่งตัวครับ คลิปนี้ก็ คงจะลากันไปเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ